สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอามือนี้มาพ้อกับบ่าวอี๊ด ย่ำมือแลงพี่น้องย่ำมือแลงเลิกการเลิกงานแรงๆค่ำๆเลยพี่น้อง บ่าวอี๊ดกติมา กล่าวคำขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องละมาถึงห้าร้อย sub แล้วพี่น้องมาถึงห้าร้อย sub แล้วบ้านหลังเล็กๆของบ่าวอี๊ด ก็ได้การสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนี่แหละก็ขอฝากไว้ในอ้อมแรงใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนในได้ครับเด้อช่องบ่าวบ่าวอี๊ดอุดร บ้านหลังน้อยๆก็ขอให้ ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องที่เก่าด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ พาพี่น้องมากิน ต้มปลาไหลพี่น้องต้มปลาไหลแต่มันบ่ตัวใหญ่ดอกพี่น้อง ต้มปลาไหลจะโคลนึงนี่แหละตัวบ่ใหญ่ ให้ไล่อยู่นี่พี่น้อง ได้มาแล้วมื้อนี้แจ่วบองพี่น้อง เจ้าขาประจำของแซ่บมาแล้วมื้อนี้มาแล้ว มะละขี้นกบ่หลายพี่น้องเก็บข้างหัวเด้พี่น้องอยู่ข้างหัวมะละข้างหัวมะละขี้นก หน่วยบ่ใหญ่พี่น้องแต่ก็อยากแก่จังหน่อยแล้วพุ่นละ ต้นหอม สลัดพี่น้อง มื้อนี้ออกตัวไว้ก่อนขาดขนมจีน เป็นมื้อที่สองนะพี่น้องมื้อนี้ขาดขนมจีนกินกับข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้ข้าวเหนียวมี เอฟ ซี เพิ่นแซวมาบ่าวอีเจ้าคือบ่มีขนมจีนอ่าครับมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง อ่าพี่น้องมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนี่หิวข้าวแลงพี่น้อง ต้มปลาไหลใส่ บักกอกพี่น้องใส่ผักกระแยงพร้อม หอมสมกล้วยห้วยพี่น้อง โอ้สดน้ำร้อนๆคักอยู่พี่น้อง ใส่บักกอก อ่ะคำเขาคำยังไงคำตาสวดพี่น้อง ตุ้ยแจ่วบองหลายๆ โอ้ยเอ้าบักคำยังไงตาสวดสวด อืม เนาะหมกมาละตอนเนี้ย อยากแก้ยังไงหรอพี่น้อง เพราะเนื้อปลาไหลแล้วนะ โอ้เปื่อยดีขนาดพี่น้อง โอ้คัก คักพี่น้องคัก อืม ตุ้ยข้ามตาสวดพี่น้อง ลองมาดูพี่น้องเด้อสูตรใส่บักกอกน้ำพี่น้องแซ่บ ใส่บักกอกใส่ผักกระแยงพี่น้อง มา หั่นต้นหอมนิดหน่อย นะ ติดคำหน่อยมาแซ่บพี่น้องแจ่วบอง โอ้ มีแห้งยาวๆพี่น้องจดน้ำร้อนๆอากาศเริ่มเย็นๆ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขาจะกินข้าวแลง มาคุยแจ่วบองกับบ่าวอี๊ด ต้มปลาไหล หอย อืม อืม โอ้ข้าวเหนียวครับพี่น้องมั้ยเนี่ย พี่เจ้าบางคำง่ายๆพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องยัดกันไปตาสวดทะเลาะ ทำคอยังไง น้ำมันคักขนาดนั้น ต้มแต่บักขามตอนนี้พี่น้อง ต้มบักขามต้มบักกอกโอ้ครับ คือเดี๋ยวต้มปลานะพี่น้อง ใจบักกอก สุดยอด เนาะ อืม แซ่บจนลืมอิ่มพี่น้องแบบนี้ โอ้ มา อืม ตุยเจ้าบอกไงเพื่อพี่เพื่อนน้อง มา โอ้ ทั้งกินทั้งหวานลำคอใจช่วยพี่น้อง น้ำรองคอยังไง ไป โอ้คักคักคัก อ่ะเจ้าบังคำไง ผักกระย่างยังติดอยู่พี่น้อง จำได้ผักกระย่างเนาะ ตัวกำลังพอดีกินพี่น้องปลาไหลอะไร ตัวใหญ่หลายกระดูกมันแข็ง อ่าโอ้ โอ้จะลืมยิ้มพี่น้อง ดูนะเขาเกียบมัดปิ๊บ กินพ่อพ่อครับบ่าวอี๊ดมื้อนี้พี่น้อง ย่านมันแตกนี่ละย่านดีใจน้ำว่างเหือถึงหาร้อยตับนะ แล้วมื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม รับฟังกะ มักกะขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสวัสดีครับ